ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอพี่จีซูนานแล้วเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็สวยมาก
โดนตกทุกทีสวยมาก
สวยมองหน้าเขาแบบขนาดเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ ยังรู้สึกแบบละลายเลยอะ
คิมโดนตกเหรอโดนพี่จีซูตกเหรอ
คิ มโดนตกมานานแล้วแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดู
เออ
BLACKPINK ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนโดนตกทั้ง
อืม
BLINK แล้ว <laughs> แล้วก็เป็นแบบ officially BLINK แล้วเพราะรู้สึกว่าแบบทุกคนมีความสามารถมาก
อ่า
ๆ สวยมาก ๆ เหมือนตุ๊กตาเลยอะค่ะลิซ่าเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจอน้องครั้งแรกเลยค่ะ คือเคยคุยกันผ่านวิดีโอคอลแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริง ก็น่ารักมาก อันนี้ก็โดนตกอีกคนนึงคือน่ารักมาก
โอ้โห
ๆ แล้วก็ friendly มาก ๆ คือรู้สึกว่าทั้งคู่แบบ genuine มากเลยแบบมีความจริงใจมาก ๆ เลยอะค่ะ คุยกับย่าว่า เฮ้ย เราไปเรียนเต้นกันไหมอะ
อ่า
จะเรียนเลยเหรอ
อยากเต้น
เราอยากเข้าแบบ K-pop T-pop อะไรอย่าง
อยาก
ใช่
งี้ใช่ไหม
แล้ว step เราไหวไหม
ทันไหม
step เราได้ไหม
คะ นั่นน่ะสิ
ประเมินตัวเอง
ฮะ step เหรอคะเอาอันนี้แล้วกัน
เออ
อ๋อ
อ่า
จีซูได้
อีกตัวได้
บอกว่า